กระบวนทัศน์แห่งความสัมพันธ์กำลังเปลี่ยนแปลง Judith Kusel สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจตั้งแต่บัดนี้และในอีก10 ปีข้างหน้าจนถึงปี 2032 คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สู่ความสมบูรณ์ ฉันสัมผัสได้ถึงสิ่งนี้ทุกครั้งที่อ่านเรื่องราวความสัมพันธ์ในตอนนี้ ความลึกซึ้งของการเปลี่ยนแปลงมิติ ส่งผลต่อความสัมพันธ์ของเราอย่างไร นี่คือการเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์ในระดับสูงสุด ซึ่งจะทวีความรุนแรงขึ้น ความสมบูรณ์ เมื่อฉันพูดถึงความสมบูรณ์ หมายถึงความสมบูรณ์ภายใน ความสมบูรณ์คือ การรวมกันอันศักดิ์สิทธิ์ ของพลังชายและพลังหญิงภายใน นี่คือจุดที่ การรวมกันอันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดอยู่ภายในไม่ใช่ภายนอก สิ่งนี้ มีผลอย่างลึกซึ้งต่อภาพรวม การแสวงหา หลายคนยังคงแสวงหาคนคนเดียว ผู้ที่จะเติมเต็มพวกเขาทำให้สมบูรณ์ ผู้ที่จะนำความสุข ที่พวกเขาแสวงหามาให้ แต่ความจริงแล้ว นี่คือภาพลวงตา เพราะคนคนเดียวนั้นมีอยู่ภายในคุณแล้ว ความรับผิดชอบ นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หมายความว่าตอนนี้เรากำลังเยียวยาตัวเองอย่างลึกซึ้ง จนในที่สุด เราได้เรียนรู้ที่จะรับผิดชอบอย่างเต็มที่ต่อความสุขภายใน ความสมบูรณ์ของเราเอง และการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ด้วยพลังแห่งจิตวิญญาณจากภายใน มิติที่5และ7สำหรับมิติที่5และมิติที่7นำวิธีการรักแบบใหม่มาสู่เบื้องหน้า และในบริบทของความสัมพันธ์แบบรักๆใคร่ๆนั้น หมายความว่า จะไม่มีการแต่งงานหรือสัญญาการแต่งงานอีกต่อไป เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นในอดีต ซึ่งใช้ไม่ได้กับจักรวาลและการสร้างสรรค์ที่เหลือ จิตวิญญาณทุกดวงมีอำนาจอธิปไตย และจิตวิญญาณทุกดวงเป็นบุตรและธิดาที่แท้จริงของผู้สร้างสูงสุด คุณไม่สามารถ เป็นของจิตวิญญาณอื่นได้ มันเป็นไปไม่ได้ คุณสามารถยืนหยัดในแสงสว่างของคุณเองได้อย่างเต็มที่ อิสรภาพ นั่นหมายความว่าเมื่อเราเลือกที่จะเดินเส้นทางแห่งความรักกับจิตวิญญาณอื่น เราจะให้พวกเขามีอิสระที่จะเป็นตัวของตัวเอง เรามีพลังแห่งจิตวิญญาณจากภายในมาก ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ในชีวิตของเราหรือไม่ เราก็ยังคงมีความสุขและพึงพอใจ เพราะเรา รับผิดชอบความสุขของเราเอง และไม่คาดหวังให้พวกเขาทำให้เรามีความสุข สิ่งนี้นำมาซึ่งความรัก ที่เหนือธรรมชาติ ความรักที่อ่อนโยนยิ่งใหญ่ ที่เราไม่จำกัดซึ่งกันและกัน แต่ส่งเสริมให้กันและกันเปล่งประกายในเอกลักษณ์เฉพาะตัว ในรัศมีภาพแห่งจิตวิญญาณของพวกเขา เช่นเดียวกับที่เราทำ คู่แท้ ในยุคทองยุคใหม่นี้ หากพวกเขาเลือกที่จะขึ้นสู่สวรรค์ จิตวิญญาณจำนวนมากจะพบว่า ในที่สุด พวกเขาก็สามารถอยู่กับคู่แท้ของพวกเขาได้อีกครั้ง เนื่องจากหลายคน ไม่เคยมีคู่แท้มาจุติบนโลก เพราะคู่แท้เหล่านี้อยู่ในมิติที่สูงกว่าโลก พวกเขาจึงสามารถพบกันได้เฉพาะในสภาวะที่หลับไหล แม้ว่า คู่แฝดจะอยู่กับพวกเขาเสมอ ในฐานะผู้นำทางที่สูงกว่า ขณะที่เรารับร่างกายใหม่แห่งแสง เราจะสามารถโต้ตอบกับเผ่าพันธุ์ต่างดาวในจักรวาลได้อีกครั้ง และพวกเขาสามารถเดินท่ามกลางพวกเราได้ โดยไม่ต้องเสี่ยงที่เราจะสลายไปหรือมองไม่เห็นพวกเขา เพราะพวกเขาเป็นร่างในมิติที่สูงกว่ามาก ทางเลือก ดังนั้น จงเข้าใจว่าจิตวิญญาณทุกดวงมีทางเลือกของตัวเอง หากคุณต้องการขึ้นสู่สวรรค์ จงรู้ไว้ว่า คู่ปัจจุบัน อาจเลือกที่จะไม่ทำเช่นนั้น นั่นก็ไม่เป็นไร ในเวลาและพื้นที่ของพวกเขาเอง พวกเขาสามารถเลือกได้ว่าต้องการทำเมื่อใดและที่ไหนหรือไม่ทำ หลายคน จะเลือกที่จะไม่ขึ้น และนั่นก็ไม่เป็นไร ไม่มีจิตวิญญาณใดสูญหายไป เพราะผู้สร้างสูงสุด อยู่ภายในพวกเขาเช่นเดียวกับที่อยู่ในตัวคุณ ให้พวกเขามีอิสระ ในการเลือกของตัวเอง คุณไม่สามารถแบกพวกเขาไปสู่โลกใหม่ได้ ไม่ว่าคุณจะพยายามมากแค่ไหน รักแท้ คุณสามารถรักใครสักคนอย่างสุดซึ้งและเต็มที่ โดยไม่จำเป็นต้องยึดติด แท้จริงแล้ว ความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการให้อิสระแก่ผู้อื่น ให้เป็น ให้เลือกด้วยตัวเอง โดยรู้ดีว่าความรักนั้นเป็นนิรันดร์ เราไม่จำเป็นต้องอยู่ในที่เดียวกันเพื่อที่จะรัก การหลอมรวมจิตวิญญาณ ความสัมพันธ์แบบใหม่ในโลกใหม่จะเป็นการหลอมรวมจิตวิญญาณ เป็นวิถีแห่งความสัมพันธ์แบบใหม่ทั้งหมด ที่กำลังเปิดออก และมันเหนือธรรมชาติ เรายังไม่มีอะไรแบบนี้บนโลก แต่จิตวิญญาณของเราจดจำได้เสมอ และนี่คือเหตุผลที่เราค้นหาความสัมพันธ์แบบ รักๆใคร่ๆบนโลกใบนี้ แต่ไม่เคยพบ บางคนอาจเหลือบมองเห็นมัน แม้แต่ตอนนี้ แต่มัน ก็ยังเป็นเพียงแวบเดียว รักจักรวาล ฉันกำลังประสบกับสิ่งนี้ในตอนนี้ ความรักในจักรวาล ความรักที่แท้จริงนั้นศักดิ์สิทธิ์ ในระดับที่เกินคำบรรยาย ฉันจะไม่พูดอะไรมากไปกว่านี้ เพราะคำพูดของฉันไม่เพียงพอ และนี่ไม่ใช่ระดับโลก การเตรียมตัวภายใน สิ่งนี้กำลังรอเราอยู่ แต่ก่อนอื่นต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงโดยสมบูรณ์ภายในตัวเรา และนั่นคือการค้นหาความสมบูรณ์แบบภายในตัวเรา และเปลี่ยนไปสู่มิติที่5และมิติที่7อย่างเต็มที่ และเราจะพบว่ามันเหนือกว่าสิ่งใดๆทางกายภาพ และเข้าสู่ดินแดนแห่งความบริสุทธิ์ และความรักที่แท้จริง เราไม่สามารถเข้าถึงได้ในมิติที่3เส้นทางสู่การขึ้นสู่สวรรค์ จงเตรียมการภายในให้สำเร็จ และเป็นหนึ่งเดียวและสมบูรณ์ภายใน และปล่อยให้การรวมกันอันศักดิ์สิทธิ์ ระหว่างพลังชายและพลังหญิงภายในเกิดขึ้น จากนั้นจงจดจ่ออยู่กับเส้นทางสู่การขึ้นสู่สวรรค์ และเมื่อคุณพร้อม เส้นทางจะเปิดออก อนาคต นี่เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเราจึงไม่สามารถทำนายได้ในขณะนี้ว่าคุณจะได้อยู่กับใครในอนาคต เพราะอนาคตนั้นกำลังจะปรากฏอยู่ในที่นี่และเดี๋ยวนี้ภายในตัวคุณ และทางเลือกของคุณเองว่าจะอยู่โลกเก่าหรือจะขึ้นสู่โลกใหม่อย่างเต็มที่ ปาฏิหาริย์ และแม้ว่าคุณจะเลือกเช่นนั้น หากคู่ของคุณหรือคนที่คุณสนใจหรือมองว่าเป็นคู่ครองที่มีศักยภาพ อาจไม่เลือกตัวเลือกเดียวกัน จงทำงานภายในของคุณเอง และปล่อยให้ปาฏิหาริย์ปรากฏขึ้นในเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบ และยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิดหรือฝันถึงได้ในตอนนี้ โดยสรุป บทนี้ได้กล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในความสัมพันธ์ที่กำลังเกิดขึ้น โดยเน้นที่ความสำคัญของการค้นพบ ความสมบูรณ์แบบภายใน การปล่อยวางความคาดหวังจากผู้อื่น และการมอบอิสรภาพให้แก่กันและกัน ความรักที่แท้จริง คือการหลอมรวมจิตวิญญาณในระดับที่สูงส่ง เกินกว่าข้อจำกัดทางกายภาพและมิติ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ หรือหากใครสนใจที่จะสนับสนุนช่อง เพื่อเป็นรักและแสงสว่างสามารถส่งผ่านบัญชี หรือสนับสนุนหนังสืออีบุ๊กที่อยู่ในคำอธิบายใต้คลิป ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและกำลังใจ เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ